ผัดกะเพราแห้งๆ แซ่บๆ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้สามีคนญี่ปุ่นเข้าครัวผัดกะเพราให้คนไทยกินค่ะ
やりやすい。
ยาโฮยาโฮสวัสดีค่ะ นี่ช่องราตีเจแปนเองนะคะ
บ้านไหนที่มี
สามีทำอาหารเก่งกว่าภรรยาบ้างคะ มารวมตัวกันตรงนี้ราตีก็เป็นหนึ่งคนค่ะ ที่ผู้ชายทำอาหารเก่งกว่า และก็ที่บ้านนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ พ่อก็ทำอาหารเก่งกว่าแม่ค่ะ
เอ๊ะ
นี่มันใช่เรื่องปกติหรือเปล่านะ แถมยังมีผลวิจัยด้วยนะคะ
นะ
ว่าผู้ชายทำอาหารเก่งกว่าผู้หญิง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคะ ส่วนลติคิดว่าน่าจะจริงค่ะ เพราะว่าลติเจอมาเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ
ว่า
ประสบการณ์ของลติเองลติมาทำร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นนะคะ ส่วนมากเจอแต่พ่อครัว เจอแม่ครัวน้อยมากเลยค่ะทุกคน ผลวิจัยนะคะสำรวจชาวอเมริกันค่ะ ว่าผู้ชายทำอาหารเก่งกว่า แล้วก็ทำให้ภรรยาที่บ้านกินด้วย และมีผลวิจัยที่น่าสนใจมากเลยนะคะ และติเลยยกมาแค่ 2 ข้อจ้า ผู้หญิง 36% ยอมรับว่าไม่ได้ทำอาหารเองค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลา ผู้หญิงอีก 12%นะคะ ให้เหตุผลว่าไม่ค่อยได้ทำอาหารเอง เพราะว่าไม่อยากเก็บล้าง จากทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้รติก็ว่าจริงค่ะ เพราะว่ารติก็ไม่ชอบเก็บล้างหลังทำความสะอาดเสร็จเหมือนกัน วิธีทำผัดกะเพราของพี่เคนนะคะ แกก็จะเอาพริกกับกระเทียมลงไปผัดน้ำมันให้ร้อนๆจัดเลยนะคะ ต่อจากนั้นก็ใส่หมูจ้า
จะใช้ไฟแรงเวลาผัด
และก็จะเติมเหล้าลงไปผัดเพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อหมู และก็เขย่ากระทะอีก
หมู
2-3 ครั้งค่ะ
ใช้ไฟแรงแล้วก็ผัดแห้งๆ
ติ๊กก็เป็นหนึ่งคนค่ะที่ชอบกินผัดกะเพราแห้งๆเผ็ดๆ เพื่อนๆชอบผัดกะเพราแบบไหนคะ แบบมีน้ำซอสเยอะๆ หรือว่าแบบแห้งๆคะ ช่วยพิมพ์มาบอกรตีหน่อยนะคะ
ก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันค่ะ แต่ผลวิจัยที่รตีเล่าไปเมื่อกี้นะคะ เป็นการสำรวจเฉพาะคนชาวอเมริกันค่ะคนเอเชียแบบเราอาจจะไม่ใช่ก็ได้ผู้หญิงอาจจะทำอาหารเก่งกว่าผู้ชายก็ได้จ้า
แต่สำหรับ ผู้หญิง
ผัดไปได้สักระยะหนึ่งก็ปรุงรสเพิ่มด้วยซอสฝาเขียว
ค่ะ
และก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งค่ะทุกคนแต่ปัจจุบันนะคะ ก็ยอมรับว่าผู้ชายมีศิลปะในการทำอาหารมากกว่าผู้หญิงค่ะอย่างหนึ่งน่าจะมีแรงยกกระทะมากกว่าผู้หญิงก็ได้ค่ะ
อีก
ไม่แปลกใจเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมเชฟในโรงแรมส่วนมากก็เป็นผู้ชาย และในร้านอาหารส่วนใหญ่ก็มีเชฟผู้ชายมากกว่าผู้หญิงค่ะ ต่อจากนั้นก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลอีกนิดนะคะ ใครมีผงปรุงรสก็ใส่เพิ่มไปอีกนิดก็ได้ค่ะ แต่วันนี้พวกเราไม่ได้ใส่กันนะคะ ที่มาพูดคลิปนี้ไม่ได้จะมาอวยผู้ชายนะคะทุกคน แต่สำหรับราตรีแล้วบางอย่างเราก็ต้องยอมรับความจริงค่ะ
เก่ง good
อันนี้เป็นความคิดเห็นในส่วนของราตรีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเราก็สบายด้วยค่ะ รอกินอย่างเดียวของอร่อยๆ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะกะเพรานี้ซื้อมาเมื่อ
กะเพรา
2 วันก่อนซื้อมาจากร้านเอเชียนะ เดินทางด้วยรถยนต์ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเลยนะคะ ในการซื้อใบกะเพราต่างประเทศแล้วได้กินอาหารไทยเป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน
การที่อยู่
ถ้าได้ทำผัดกะเพราหรือว่าได้กินผัดกะเพราในแต่ละครั้ง แล้วติจะใส่ใบกะเพราเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่า คิดถึงกลิ่นหอมของใบกะเพราค่ะ
โหน่ากินมากเลยค่
เย่เย่เย่
เพื่อนๆ ผัดกะเพราของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ะ
ความหอมด้วยพริกไทยไปอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
น่าอุ๊ยหอม น่ากินมากเลยค่ะ มาทานผัดกะเพรากันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า อร่อยอร่อยในวันฝนตกที่ญี่ปุ่นนะคะ บ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ หากราตรีพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะอัปเดตคลิปใหม่ทุกวัน
มี
ราตรีฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย